ก้าวกล้าไม่รู้จักวิธีการเคารพคนอื่นเลยจริงๆ
ก็ช่วยไม่ได้อะใครให้ฉันกับเขามีความสัมพันธ์แบบลับๆกันนะ
แล้วฉันก็ได้ยินมาว่านาทีกับก้าวกล้าเขากำลังจะแต่งงานกัน
ฉันไม่ยอมให้เรื่องมันสำเร็จหรอก ถ้าคิดจะเล่นเกมก็ต้องรู้กติกา แต่ฉันจะทำให้สถานการณ์มันยุ่งเหยิง
ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับ ที่มาร่วมงานกันในวันนี้นะครับ และคืนนี้นะครับ นอกจากจะเป็นงานฉลองวันเกิดครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของพ่อผม ยังเป็นวันสำคัญที่สุดของก้าวกล้าลูกชายของผมด้วยครับ
พี่ก้าวกล้าหลังจากผ่านคืนนี้ไปแล้ว พี่สัญญาได้ไหมว่าเราจะซื่อสัตย์ต่อกัน พี่ก้าวกล้า
และที่จะประกาศให้ทุกคนทราบก็คือ งานนี้ครับ เอาปิดก่อนปิดก่อน